เสียงของผู้เฝ้า พื้นสั่นเล็กน้อย ลมเย็นพัดแรง ลลิตาร้องไห้เบาๆ เราควรกลับ เดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกเหมือน มีอะไรจ้องหลังเราอยู่ ทุกคนค่อยๆหันไปพร้อมกัน ไม่มีอะไร แต่เงาของพวกเขาในน้ำมีเงาอีกเส้นซ้อนอยู่ เมธาเสียงสั่นสุดขีด เงานั่น มันไม่ใช่ของเรา คำเตือนสุดท้าย เสียงจากใต้น้ำดังชัด ใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหู กลับไป ก่อนที่ผนึกจะคลาย น้ำแตกดังตุ้ม เงาดำจมหาย ทุกอย่างเงียบลงทันที ภาคินพึมพำ ถ้ามันแค่ซาก มันคงไม่ต้องเตือนเรา กองไฟกระพือแรง เงามืดรอบตัวเหมือนขยับเข้ามา ลลิตา ภาคิน ฉันกลัวว่า เราไม่ได้เป็นฝ่ายเลือกมา แต่เป็นฝ่ายถูกเรียก ไฟฉายดับพร้อมกัน